สวัสดีครับผมคือป๋าหลาดวันนี้เราก็อยู่กับ Game มีเหรียญ เอ ที Still Alive อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับหลายๆคนที่เล่นมาจนถึงเลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็จะเจอ quest คนนอกห้ามเข้าครับ เป็นสนทนาภัยทหารคุ้มกันแม่ทัพ ก็คือ จะเป็น quest สู้กับพี่ยามสองคนนี้ครับ ซึ่ง ไอตัว quest น่ะมันแนะนำว่า ให้ใช้โซลิงเกอร์ประเภทป้องกัน ซึ่งผมก็มีอยู่นะครับนะเป็นพี่ แคนโดรนพี่หนวด ถือสมอของเรานะครับ ซึ่ง ก็ยังไม่ผ่านนะทีนี้ผมก็เลย ตอนแรกผมก็คิดว่ามันน่าจะมีโซลิงเกอร์ที่ มี skill เหมือน skill taunt นะครับ ก็จะเป็นผมเดาว่าน่าจะเป็น skill นี้แหละ ตอนแรกผมก็ไม่ได้ random ได้ skill นี้หรอก ผมก็คิดว่ามันจะมีอยู่กับโซลิงเกอร์ตัวอื่นๆเนี่ยซึ่งจะเห็นว่ามันไม่มีนะครับ ผมก็ทำการนี่ครับ มันจะมีเปลี่ยนนะครับ มันจะทำการเปลี่ยน skill เราเดี๋ยวผมมาเปลี่ยนน้องกระต่ายของเรานะ เออ ซึ่งการเปลี่ยนก็จะใช้เพชร สีน้ำเงินหรือสีขาวนะครับห้าสิบ ก็จะทำการเปลี่ยนโดยการ random แบบนี้ครับโอ้นึกว่ามันจะล็อกได้นะ เออ เดี๋ยวเราจะ random เอา skill ที่ มันเหมือนมี skill taunt ของเรานะครับ ยังไม่ใช่นะ จริงๆมันน่าจะให้ล็อกได้นะ หรือเลือกได้ ก็ random ไป นี่ครับ มันจะมีคีโร่เวทมนต์ขึ้นไปแล้วดึงดูดค่าคุกคามของศัตรูที่อยู่รอบๆ และสร้าง damage สองร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี อันนี้ผมเดาว่ามันจะเป็น skill taunt นะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่หรือเปล่า เราก็ยืนยันไป ซึ่ง เพื่อ ให้ชัวร์ว่าใช้ skill ได้อะผมก็จะเติมจิตนักสู้เข้าไปครับ เออ ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวไหมนะ ก่อนหน้านี้ผมก็ลองมาแล้วมันก็ไม่ผ่านนะครับ อ่ะ ซึ่งเราก็มาลองดู ว่ารอบนี้จะผ่านหรือเปล่า อ่ะ เราถอยออกมาก่อน สู้ที่ลานกว้างๆ ปรับพลังโจมตีครับเนี่ย ตอนแรกมันจะไล่ตีเรานะ เนี่ยจะเนี่ยจะเห็นว่ามันมีสัญลักษณ์บนหัว มันโดนคอไป ซึ่งจะทำให้เราโป๊ก skill ได้เลย โดยที่เราไม่เป็นอันตรายใดๆ แต่เราก็ต้องคอยดูครับ ถ้ามันหันมาตีเรา เราก็อาจจะต้องวิ่งหนีก่อน สิ่งที่เราควรทำก็คือกด ตั้งเติมเลือดให้โซลิงเกอร์เราเติมอัตโนมัตินะครับ ผมตั้งไว้ทั้งโซลิงเกอร์และตัวเราที่เจ็ดสิบต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เติมเลย ซึ่งจะเห็นว่าเราจะใช้ skill อัดได้เรื่อยๆเลยทีนี้ ไม่ต้องมาคอยระวังละอันตรายเลยละนะครับ แต่ว่า ความยากของ map นี้ก็คือเนี่ยครับมันจะบอกอีกหนึ่งนาที อีกห้าสิบวินาทีนะครับมันจะคุ้มข้างพอคุ้มข้างแล้วมันจะโจมตีแรงมากนะครับ ซึ่งตอนนั้นโซลิงเกอร์เราอาจจะไม่ไหว แต่ผมก็ได้ทำการ up level โซลิงเกอร์ไปเยอะอยู่เหมือนกัน up ของ up อะไรด้วย ซึ่งของผมก็เปลี่ยนจากที่มันให้มานะครับ เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเป็น เอ้ยเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบก็ทำการโอนถ่าย ค่าตีบวกมาใส่ของเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบระดับตำนานหลายชิ้นอยู่เหมือนกันที่ได้ไปฟาร์มได้มา จากตอนแรกที่ยังไม่ได้รู้อะไรนะครับ ครับโอ้โหใกล้ใกล้ปราบได้ตัวหนึ่งแล้วโอ้จากก่อนหน้านี้คือปราบไม่ได้เลย ต้องเรียกว่า โดนทิ่มตายตลอดนะครับ อ่า เอาเว้ยมีลุ้นผ่านเว้ยรอบนี้ เอาวะมาวะ เอามันเลยเพี้ยนรอนไว้เพี้ยน อ่ะได้แล้วหนึ่งตัวเหลืออีกหนึ่งตัว สบายละงานนี้ คุ้มข้างเหรอ เติมเลือดไปซูนไปเพื่อน บัฟพลังป้องกันขึ้นไป อัดมันให้นักๆ โอ้ยมีลุ้นผ่านเว้ย เอาวะ ใกล้ตายแล้วเติมเลือดโอเค ถอยเอาไว้ก่อน โอเค เอาวะเอาวะมันจะคุ้มคลั่งขั้นที่หนึ่งทับสามแล้วทุกคน มันใกล้ตายแล้วทุกคนใกล้ผ่านละ นะ เอาวะเฮ้ยรอบนี้มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นผ่านจะได้ไปต่อสักทีนะ เออ เอาวะมาวะเออ นะ เฮ้ยผ่านว่ะทุกคนเออ เราผ่าน quest แล้ว เออรับรางวัลไป จะได้ทำการเดิน quest ต่อนะครับ นะครับก็อย่าลืมนะทุกคนนะครับโซลิงเกอร์ทำการจัดการ up skill อะไร up level ให้เรียบร้อยผมก็ up มาห้าสิบเจ็ดเต็มเจ็ดสิบอ่ะใกล้เต็มแล้ว ส่วนน้อง กระต่ายนี้ผมก็เตรียมไว้รออีกตัวหนึ่งเผื่อแบบ พี่แคนโดรนของเรา นอนลงไปนอนนะทุกคนจะจะมีน้องกระต่ายออกมาช่วย แล้วก็จะลืมเติมจิตนักสู้ด้วยนะทุกคน ผมไม่รู้ว่ามีส่วนไหม แต่ก่อนหน้านี้ผมไม่ได้เติมไว้อะโดนไล่ทิมไล่แทงเหมือนเดิมเลย อ่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ